เชิญค่ะคุณสนธยา
ครับคุณวราวิทย์คุณพิมพิมลครับอำเภอสิชลและอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชมีพื้นที่ประสบอุทกภัยค่อนข้างมากเนื่องจากมีพื้นที่ทั้งภูเขาสูงและพื้นที่ลุ่มต่ำรับน้ำโดยเฉพาะพื้นที่ภูเขาสูงบ้านห้วยแก้วตำบลเขาน้อยอำเภอสิชลนั้นเมื่อ น้ำป่าตัดขาดเส้นทางทำให้พื้นที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกการลำเลียงความช่วยเหลือก็จะไปทางอากาศเท่านั้นครับ ชาวบ้านห้วยแก้วตำบลเขาน้อยอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งอยู่อาศัยในพื้นที่สูงกลางหุบเขามารวมตัวรอการลงจอดของเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยบินฐานบกยุทธวิธีที่ 4 ด้วยความดีใจหลังถนนถูกน้ำป่าตัดขาดทำให้ชาวบ้าน 50 ครัวเรือนกว่า 200 คนได้รับความเดือดร้อนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ซึ่งหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงานได้ใช้การลำเลียงทางอากาศนำความช่วยเหลือทั้งเวชภัณฑ์รวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งข้าวสารอาหารแห้งรวมถึงไข่ไก่มาช่วยเหลือชาวบ้านที่นี่ได้อย่างทันท่วงทีเพราะหากรอการซ่อมแซมถนนคาดว่าจะใช้เวลาอีกเกือบ1 สัปดาห์ครับ
หมู่บ้านที่ห้วยแก้วเนี่ยเป็นเส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลัก ในการสัญจรของชาวบ้านในการดำรงชีวิต ในการส่งลูกหลานไป โรงเรียนนะครับ แต่ว่าเส้นทางที่ขาดนี่ก็คือตัดจากโลกภายนอกเลยไม่สามารถเดินทางไปไหนได้เลยครับ ก็ขอขอบคุณหน่วยงานทางภาครัฐเป็นอย่างมากที่มาช่วยเหลือชาวบ้านในห้วยแก้วทั้งหมดครับผม
ส่วนในพื้นที่บ้านฉางหมู่1ตำบลดอนตะโกอำเภอท่าศาลาซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำรับน้ำจากเทือกเขาหลวงและมีลักษณะพื้นที่เป็นแอ่งกระทะพบว่าระดับน้ำยังท่วมสูงตั้งแต่ 1-3 เมตร ชาวบ้านต้องเคลื่อนย้ายไปอยู่บนบ้านพักชั้น2กันเป็นส่วนใหญ่ส่วนครัวเรือนใดที่เป็นบ้านพักชั้นเดียวก็จะต้องอพยพเคลื่อนย้ายไปอาศัยรวมกันที่ศูนย์พักพิงบ้านฉางทำให้ขณะนี้มีผู้ประสบภัยอพยพไปอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงบ้านฉางซึ่งมีขนาดไม่ใหญ่นักแล้วเกือบ 40 คนก่อให้เกิดความแออัดเป็นอย่างมาก ทางผู้ใหญ่บ้านจึงเรียกร้องไปยังหน่วยงานภาครัฐและผู้มีจิตศรัทธาให้เข้ามาอุดหนุนต่อเติมศูนย์พักพิงให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเนื่องจากพื้นที่บ้านฉางยังมีแนวโน้มจะถูกน้ำท่วมสูงได้อีกในอนาคตครับ
ขณะนี้ศูนย์พักพิงของเรามีความคับแคบนะครับ
เฟรมตอนจบเนี่ย
อย่างปีนี้ที่ ขณะประสบภัยอยู่ตรงนี้ ชาวบ้านมาพักอยู่ประมาณ 40 คน ซึ่งมีความแออัด บางครั้งเด็กๆอะไรก็ลำบากนะครับ ในส่วนของห้องน้ำเรามีห้องเดียว ก็ ตรงนี้ครับเป็นปัญหาหลักของเราตอนนี้
สำหรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอสิชลและอำเภอท่าศาลาโดยภาพรวมหลายจุดระดับน้ำลดลงจนเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเหลือเพียงพื้นที่หุบเขาของอำเภอสิชลที่เส้นทางถูกตัดขาดซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องเร่งซ่อมแซมเพื่อเปิดทางจราจรโดยเร็ว ส่วนพื้นที่ลุ่มต่ำรับน้ำในอำเภอท่าศาลาโดยเฉพาะตำบลดอนตะโกคาดว่าจะใช้เวลาราวอีกเกือบ1สัปดาห์สถานการณ์จึงจะคลี่คลายกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ บริเวณนี้คือพื้นที่หมู่1บ้านฉางตำบลดอนตะโกอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจะเห็นได้ว่าก็น้ำยังคงท่วมสูงและที่สำคัญด้านหลังผมก็เป็นพื้นที่ศูนย์พักพิงบ้านฉางซึ่งมีขนาดค่อนข้างคับแคบทำให้ผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านที่นี่เรียกร้องไปยังหน่วยงานภาครัฐรวมถึงผู้มีจิตศรัทธาให้เข้ามาหนุนเสริมก่อสร้างศูนย์พักพิงให้มีขนาดใหญ่ขึ้นครับคุณวราวิทย์คุณพิมพิมลครับ
ค่ะขอบคุณคุณสนธยาค่ะ